สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุมสุขคนครับผมวันนี้เราอยู่ที่วัดหลวงปู่เวิร์นนะครับผมวัดหลวงปู่เวิร์นคือยังหลวงปู่ศิลาว่าผู้ใดอยากรวยไปไหว้หลวงปู่เวิร์นเด้อนะครับเป็นวันนี้บรรยากาศนะครับผมงานอุปสมบทของเณรนะครับเณรเพิ่นสิบวชเป็นพระนะครับพี่น้อง นี่นะครับคนบักหลายนะครับพี่น้อง ตู้พระตู้อะไรก็เยอะแยะมากกว่าเดิมนะครับพี่น้อง หลายกว่าเก่านะครับผมบรรยากาศ มาแรงกับซินี่วงสุสแนนโชว์นะครับ มาเด็ดนะครับพี่น้อง ตอนนี้ตู้พระคือเยอะมากเลยครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องผู้ใดสนใจวัตถุมงคลของหลวงปู่เบิ้ลก็สั่งผมได้นะครับผม add ไลน์มาได้หรือว่าทักเพจหมอลำมักจบมาได้เลยนะครับเพราะบ้านบ่ไกลจากวัดหลวงปู่เพิ่นนะครับ
เจ้ ขึ้นเลยเด้เฮาได้ฟรีเด้
<laughs> ยังได้มาเอิ้นกูใจเจ้เท่านั้นนะ
สองพันห้าเด้
พี่น้อง บรรยากาศ นะครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศในอุโบสถนะครับผม ตอนนี้ศิษยานุศิษย์ทุกท่านกำลังเข้ากราบหลวงปู่เวิร์นนะครับผม ถือว่า นั่งเข้าหาหลวงปู่ได้นะครับพี่น้อง วันนี้เป็นงานอุปสมบทนะครับผมของสามเณรนะครับผม งานนั้นอุปสมบทของสามเณรเพื่อสิบวชเป็นพระนะครับผมสามเณรจารุพันธ์คมเกิดนะครับผม นะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นลุงกับป้านะครับช่วงลุงช่วงป้าเพิ่นมาล่ำถวายเสียงให้หลวงปู่เพิ่นฟังนะครับผม ครับพี่น้องล้นศาลาแล้วนะครับผมตอนนี้หลวงปู่กำลังแจกวัตถุมงคลนะครับผมวัตถุมงคล รุ่นใหม่นะครับผม วัดแตกพี่น้อง วัดแตกครับ
คนหลายครับ
อันนี้
วัดหลวงปู่เบิ้นครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อันนี้ อันนี้มาเอายังนี่
อันนี้มา
มาเอาผู้
มาของดี <laughs> มารักมาขอผู้
ผมมาหลักมานะโอ้ยหลุดปากเอง นะครับพี่น้อง คนกระโหมห่มหลวงปู่ครับคนเลยสีวิน
ขออยากกราบคำเด้อหลวงพี่เอ้ย
Happy birthday เพิ่นก่อนนะ
พี่พอดีวันนี้วันเกิดเพิ่น
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ร้องเพลงเนี่ยหลวงปู่บอก ร้องเพลงใหม่เนี่ยอยู่ในวิดีโอ
เอาไม่เอาจะเอาไม่กี่หลวงปู่ แกเป็นบาป
ใจเป็นบาป
เอาไปไล่ขึ้น
เอาไหมครับเอาไหม
Happy happy birthday Happy happy birthday Happy birthday to you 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 Happy birthday to you Happy happy birthday Happy happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
ให้คำหมานก็แม่ลูก
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy happy birthday Happy happy birthday Happy birthday to you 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 Happy birthday to you สาธุ
เอา
เอาแค่แค่ไฟลงมามองแค่หน่อยเนี่ย เอาล่ะมาแค่ เดี๋ยวหน่อยจะจะมาลงไหน มนน้องมีรักเดียวใจเดียวดำรงคงมัน หัวใจยังเลียวต่อกัน รอยวันรอยเดือนก่อนซื้อ จำว่าอยากทำสองมือ ขอวอนคนซื้อหัวใจอยากแบ่งปัน วอนน้องให้รักจริง อย่ากลัวใครนินทา ใจพี่ขอยืนยันหมายมั่นรักนางเต็มเปี่ยม รักแท้ รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมบังหลอกลวงใคร หัวใจอายก็มอบถวายคนโอโซเสียงก็สงสารใจใจนั้น นักที่คุณและยิ่งยิ่งยังลงสงสารใจหากนั้นเพียงหวนส่วนตะดังเสียงมันตอบพี่พระใจเราดีและก่อนน้องสองเดียว กลัวน้องไม่รักเดียวกลัวเลี้ยวกลัวคนลืมง่าย กลัวหลอกให้พี่อายกลัวลายกลัวหวานเป็นส้ม ถ้าน้องไม่รักเป็นลมพี่กลัวหลักลมแต่อาจถึงนอทาง ลงทางตามคนไรบุญ ลงทางตามคนไรบุญ ลงคุณมันคุ้มประสวงอยากได้ร่วมผสมพบกับมาเป็นยาทำกระอินยันจะบินไปหาคนอื่นยันจะบินไปหาคนอื่น พอวันความคืนรักเดียวน้องเอ๋
ขอบคุณสายบุญสายคุณอีแม่สวดสวดสมกำใจสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเนาะ